เบิ่ง
ตัวละสิบบาท
โอ้ว้าวว้าวว้าว
นี่พี่น้องเฮา
โอ้ โอ
ทางใดเนี่ย
้ สวัสดีครับ ก็ สวัสดีครับพี่นาน่าทุกท่านนะครับ มื้อนี้ พอกับผมเช่นเคยนะครับทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับ มื้อนี้ออกไม้ บ่อเหมาเช่นเคยครับผม มื้อนี้อยู่ บ่อ เก็บตกนะครับของ อุดมพันธ์นะครับ ในในในคลิปที่แล้วนะครับบัตรสามร้อยมื้อนี้เก็บตกนะครับ บัตรละหนึ่งร้อยนะครับ นี่ครับทีมงานมาเนี่ยนะครับพวกนานาเพิ่งก็มาเนี่ยแล้ว นะครับ มื้อนี้เก็บตกนะครับ เก็บตก นี่ครับเจ้าของบ่อเพิ่น ถ้าใคร เอฟ ซี แน่นี่
นี่ครับพี่น้องทุกคน
นี่นี่ครับ นี่ครับคือเจ้าของบ่อบ่อยังก่อนท่าน อุดมพันธ์บ่
อุดมพันธ์
อุดมพันธ์นะครับ นี่ครับบ่อคลิปที่แล้วไอ้กะยูบ่อนี่คือเก่าครับนี่ของบ่อเพิ่น นะครับมื้อนี้เก็บตกบัตรเท่าไหร่ครับ
วัดละร้อยวัดละร้อยครับเก็บตก
บัตรละร้อยเก็บตกนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีไปเรื่อยๆอยู่เนาะได้ข่าวว่า
แม่นแม่นแม่น
มื้อนี้คือสิหมานทุกคนอยู่พ้นบ่
<laughs>
นะครับมื้อนี้มื้อนี้รับจักจักสายครับมื้อนี้รับจักขั้นมื้อนี้
สองครับ
ยี่สิบสองบ่
สิบสองสิบสองแต่ว่าสิครบบ่
สิบสองอ๋อยี่สิบสองแต่ว่าจักสิมาครบบ่ครบเนาะ
อ่าครบบ่ครบก็เปิดครับมื้อนี้
เพื่ออ้าวเก็บ
อ่าเจ้าของบ่ใจดีรูปบ่รอกัดจริง
เจ้าของบ่ใจดี หรือบ่รอจะใจดีว่าซั่นโอ้ กระสร้างกระสร้างรูปบ่รอก็เพิ่นว่านะครับใจดีแฮง บ่ดีได้คิดที่แล้วคุดกี่เดือนให้ นะครับ โอ้เอาโอเคครับเดี๋ยว มาลุ้นว่ามันสิหมานบ่
ไม่
นะครับมาแล้ว
มามาตัวนอกท่าน
แต่ว่า นี่ผมซื้อว่าห่างเหินมาโดนแห้งเลย
โอ้ยเบียร์เหลือมื้อเช้านี่ว่ากำลังออกจากช่องฟิต
ห่างเหินมาโดนแห้ง
โอ้ยไงตัวมันบ่เอา
เสียเทครับโอ้ทักได้ เอฟ ซี นี่ที่ล่ะ โอ้ยโอ้ยพูนพูน
เฮียครับ
มึงแต่เบิ่งเสือกับหูครับว่าเก่าแห้งมันเป็นเก่าได้เก่า คนที่สองครับจานบอยครับ นี่ครับ
แล้วละมาเราบอกอันทีมทั้งคุณ
จานผมแล้วครับนี่ สอนเล่นชิงหลิว นี่
นี่
พ่อคนเคยหมาน
สำบายดีพี่น้องเฮา
บุ้ย
เบิ่งเสือครับเบิ่งเสือ
โอ้โซ่บ่
ไอ้สปอนเซอร์
สนับสนุนโดย
จากไสนี่ครับสปอนเซอร์มาจากไสนี่
เอ่อช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่ง
กับเสือสไตล์อีสานบ้านทุ่งพี่น้องเฮาประมาณสามปีจังได้ใส่
เออ อ่า
เฮ็ดช่อง YouTube มาสามปีกำลังได้ใส่พี่น้องเฮา
เอามันก็คอยเป็นคอยไป
ขอให้หมานเสียไหมพี่น้องบ่ได้ซักอยู่
พี่ดอก มันหมานว่าน
เหมือนเดิมมานี่
เห็นขี่เก๊ก
แม่นแล้วเป็นเสือไม้แห้ง
เออมึงนี่นะครับ นี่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 บอ
มันสิเหลือมาแต่ไส จังได
อ๋อนะครับ โอเคครับตอนนี้ยังรอ จับฉลากนะครับรอจับฉลากอยู่
เขียนน้ำยิง
นะครับ
ขี่ใส่บ่ ไปได้ขวดหนึ่งโอ้ยเห็นยาตัวเองมานำกันนะ
เลยครับ มาหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวจับสลาก
ที่ที่ส้มกันเอาโหลดหน้าเว้ย
อ่ะ
ว่ามันเขียนจนเป็นได้แล้ว
ผมก่อนเลยครับพี่น้องเฮาโชคดีโชคมาหนึ่งสองสามไป หมายเลขที่ออก
หมายเลขหนึ่ง
สิบเอ็ด
โอ้นะครับ
โอ้
โอ้ ล้างบอหมดแล้วครับ
โอ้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 พี่น้องเฮา
บ่หมายเลขหนึ่งเราก่อนเพิ่นนั่นเพิ่นอยู่ฟังพี่ตาเนี่ย
โอ้
ดูนะครับ
เด็กเจ็ดพี่น้องเฮา
โอ
เลขเจ็ดครับ
้
ว้าว
สวยจี
หัว
เบิ่ง
มองมอง
ต่อ
เจ็ดมองมันมองนั่นบ่
เบิ่งเสียตีเบิ่งเสียตีหมายเลขที่ออก
นี่อยู่นี่นี่โอ้ยข้างเก่านี่
สามมือ
เลขสาม อ้าวเขาสิว่าเลขล็อกเอาเบิ่งจานบอยครับจานบอยจานบอย
เอาเอาตัวนี้แยกไว้
เป็นยังไงว่าสิได้ไปทางบอ
โอ้ยเจ็ดกับแปด
จานบอยหมายเลขที่ออก แถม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 
หมายเลขแปดด้วย
หมายเลขแปดโอ้
ตางเลยว้าไอ้สัตว์
หมายเลขแปดอ้าว
อยู่กลางเลยเว้ย
เดี๋ยวรออีกนะครับพวกเขาก็ไปตั้งของกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปลงมามาเบิ่งกันนะ
โอ้ เบิ่งพอ ใหญ่ขั้วไม่ใส่เนาะน่ะจานบอยน่ะ
อเมริกาครับ
โอ้
ครับไป
โอ้เสียนเถของขบบ่เนาะบ่ห่างเหินมาโดนแห่ง ว่าไม่เป็นปี ว่าไม่เป็นปีเว้ย ดูครับบรรยากาศ รอบบ่อ ครับ
ดื่มหยังเนาะนี่เนาะ ชาวบางโพที่ต้มเละจริงๆ
โอ้ยเปิดไปตีเลขสิทธิ์ โอ้งามแห้ง
มันมีบอกเอา
น้ำ น้ำเสมอบ่ได้บ่อย บ่มีหม่องสูงหม่องต่ำเลย ปลา มิแต่รุ่นโลในปลานิน
ป้ากับเสมอ
ปลา ปลาดุกนี่ ไม่ต้องพูดถึงเลย
มึงมันบ่ถือในหนึ่งสมมุติว่าปลาดุก
บ่ กูบ่ได้พ่อโต
เบอร์อะไรก็จะ
เบอร์สิบเอ็ด
โอ้ เข้าใจ
พอดีแล้วเขาตั้งกล่อง เบอร์ออกมาใหม่ โอ้ นี่ครับ เบอร์สิบเอ็ด
เออเคยมานครับเจ็ดโล กันบ่ได้เจ็ดโลอย่ามานั่งเด้อ
นี่ครับผม ครับผม พอมองนั่งเลยน้ำปิมปิมครับผม
ออกจะดูจังเลยแล้วมันเด็กว่างของ
ไอ เดี๋ยวผมขออนุญาต
มาเบียดว่างมา
สั่งของอุปกรณ์ครับผมโอเคครับผม
สวยดี
โอ้ยมันคือเละเดี๋ยวเนาะพี่น้องเลย ไปหยังจะพ้องออก ครับผม ขั้นที่เล่นมือนี้นะครับ สามจุดหก นะครับ สามจุดหกของ
เอาสามหกขาวคือของกูเลย
ของปลาคาบนะครับ สั่งมาจากเจล่านะครับ
เจล่าพี่น้อง
เจล่านะครับ
สั่งจะน้ำ
สองร้อย สิบสองบาท
พี่น้องให้คนขายเบ็ดพี่น้อง
นะครับ
พี่น้องเรา
พี่น้องเฮานะครับ
เอาเปลี่ยนขายเบ็ดกับพี่น้องเฮา
ทุนมือนี้จะเอา เดี๋ยวผมเอาทุน นี่ครับยี่สิบบาท วันนี้ทุนสิบยี่สิบบาทครับมาเล่นบ่อเหมา ครับผม
ของก็ไปอยู่ไกลหมู่แท้เขาทำไมเด้อของ
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทเดี๋ยวมาลองบ่อเหมากัน
บ่แล้วก็เพื่อนสื่อได้หรอ
หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ทุน
ผู้ใจว่า
ยี่สิบบาทมึงเอาไปลงบ่อเหมาสิได้จักตัวนะเดี๋ยวมือนี้กันครับ มาเบิ่งผลงาน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทุนยี่สิบบาทนะครับ
หมาเป่าได้
ไปที่แรกกูว่าก็ยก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 ดู
ไอ้ว่าแต่ปรากฏตัวกินหมาเป่าคน
หัวกูใส่หางถุนใหม่คือเป็นส่งนี่หรอ
บ่คือเก่าบ่ได้ดอก
งานที่หน่อย
บริผาดได้ล่ะ เห็นผาดอีหยังเย็น
นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บัวได้เลย
แค่บ่ลืมก็ปืนแล้วใจ
โอ้ยเล่นลอยเลยแล้วนี่พี่น้องเฮา แต่ว่าจะเอาหาเจ็ดลงกี่เดือนหาสี่
เอาไปสาวบอกไปตะเงี้ยแค่บดแดงซะ
บ่สิยืนลงก้นบ่อพุ่น บ่ทันคือกันเลยอาจารย์
กินบ่ปานใดได้หาท้องที่ผม
โอ้แตก
โอ้ยว่าแม่นถือต้นหลุมย้อนลงไห้
อ๋อประเด็นประเด็น
เอาเลยเด้อพี่น้องเฮา
อ๋อแตกแล้วครับ
อนุญาตเจอ
รางวัลตัวแรกออกแล้วครับ
อนุญาตเดี๋ยวพวกเขาก็สิพากู
รางวัลตัวแรกเราเขาขวดน้อยหนึงครับ
เฮ็ดเปลี่ยน อาจารย์
นะ
เฮ็ดเปลี่ยน
มาข่อยเรียนมาเด้อ
โอ้ นี่ดีดีดี
เจอหมอที่หมอเรียนมา ที่นั่งใส่อาจารย์ที่ว่า
ทำไมบอยพูดไม่เพราะเลย
โอ้ย
อ๋อ
มันสิได้หาหนามันสิได้โอนก่อนด้วยเนาะ
มันเรียกว่า
นำเรือแง่งจาน ของเราบ่ได้เลย จมลงจมลงอย่างเดียว
เพื่อที่หอดพื้นเว้ย
แม่ขึ้นลงแล้ว
แล้วก็วัดที่ยาน
ใจเงี้ยนักมันก็ลงตัว เอ้าปลาอีก
โอ
อาจารย์เฮ็ดเปลี่ยน
้
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้ได้ปลาเลี้ยงแล้ว
ฮะเดี๋ยวปลาเลี้ยงแล้ว
ได้ปลาเลี้ยงแล้ว
โอ้โหได้ยังได้โอ้โห
โอ้โหแล้ว ขออนุญาตเด้อพี่น้องเฮามื้อนี้เป็นตะลุยลืมมันเกี่ยวแต่ที่แรกที่ตะกี้บ่
โอ้โหเลยครับผม
ห่วยยังมาเฝ้าเว้ารวยไปบ่าอะไร
โอ้โหโอ้โห
ก่อนอื่นก็ต้องหาระดับน้ำก่อนนะครับคุณผู้ชม
ได้ยินครับ
มีแต่ยูทูบต้น
เรียบร้อยครับพวกผมเล่นไม่ได้เลย
ยูทูบ ยูทูบ ก่อนมุมนั้นเนาะหักเนาะ
โอ้สมอยากกันยังไงมัน
อ๋อแตกครับแตกแล้วโอ้
ตายอยู่
ตะเพียนครับพี่น้องเข้า
อ้าวก็ได้ทะเบียนกัน
ตะเพียนครับพี่น้องเข้า
ไปขั้นดี
อ่า
ที่เขาแถมมาอยู่
ตะเพียนครับผมแต้มแรกโอ้โห
เอาไปสาวแล้วลงมา
ไม่เศร้าบ่
แม่
บองเจ้าตื่นอยู่ดิ
จืดว่า
แมนที่ต้องกลางพี่จึงกลึก
หลายปานใดล่ะค่ะ
แต้มแรกครับ
ยังลูก
กินง่อยเว้ย
ตายกูบ่ได้ลงเนาะ
วัด
บอกไปเรื่อยๆให้ให้หาตูมแล้วครับ
มาหลานเนี้ย บอกก่อน
พอเบิ่งโอ้
ตอก
โอ้ลาได้ไงกูพออีก
ย
คือบ่ตอกวะ
เว้ย
อ้าวเบิดเมียซื่อๆบ่
อืมอืม
เอาเมจันบัวตัวไอ้ตะกันวัด
ให้โพสให้เอาหยัง
วัดตอนเกินเลย
เอา
อู้หลุด
เอา
ตอนเกี่ยวเสียสลัง โอ้วันนี้ก็มานิ่งๆ
เอาหาปลาใส่
ตื่น
มาดนิ่งได้บ่ อีล่าเลยวะ
อู้ดอกแรกมาเลย
อืม
ลากกลับบ่ครับหรือลากยังไง
มันไปเลยเพราะว่ามันอำนาจจะหลอนตายไป
ลาป่วย
ลากบวยบ่หรือลากกลับลากกลับยี่ผึ่งนะเด้อครับบ่อนุมัติได้ลงข่ายล่ะ
ตายเลย ไหนเนาะบ่ได้เบิ่ง
อ้อยเสียมา
จมจม ไม่เล่นไม่เล่น
ยังคือหลุดจมหลุดจม
จมที่ละทุนมันโอ้ยน้ำมันลึก
ตลาดคือว่าสุ่มๆเนี่ยจากที่สุ่ม
บ่ได้บ่ได้ซูมอยู่จานเอาเอา
อ่า
เอาเล่นดิอย่าเล่นอย่าเล่น อีหยังล่ะ
เอ็มเดี๋ยวไปอย่าง
อีหยังอีหยังคือแลนคักแท้อีหยัง
กอหลังหรือเปล่า
กอหลังเฝ้าอยู่บ่ครับนี่เฝ้าอยู่บ่พวกเขาปากนี่
มาเลย
โอ้ย
ปล่อยปล่อยปล่อย
ยังคือเกี่ยวล้างมันจะเกิดอะไร
เล่นล่างบ่ได้นี่
เออเว้ยมันเป็น
โอ้ โอ้ยเอาอยู่บ่นี่
จีบมันเลยเหลือน้อยเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าหมุนปลาอย่าหมุนปลา
วิ่งบ่มีบ่ได้นี่
วิ่งไม่ได้ต่อพี่น้องเข้า โอ้ยหาอีกซะเนาะ เอ้า ก็ขีบหลัง
อ๋ออ๋อ
โอ้ย
อ๋อ อ๋อ
นี่ครับผมแต้มสอง บ่เข้าปาก
ถอน
แล้วท่านมีไฟในประตูอยู่
เพิ่นบ่ได้เอามาปล่อยเด้อประตู
โอ้ยกินแบบเลิกปัน
อะไรเราผมใช้พอเดียว
ไปปล่อยให้กิน
โอ้ยยุ่น
แต่แรงมันทำแต่แรงมันโอ้ยเว้ย
เอาจานตัวก็ได้ตัวตัวอันตัวบิ๊กๆแนวนั้นเฮ้ย
บานา มันเป็นตะลินแล้วนะ
นี่คือนี่ นี่ตายนี่
เนี่ยเนี่ยพระท่านหอดผืนได้บ่อยว่าหั่น
ถอนครับถอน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 
แต่มันอยู่จังสีมันไหลลงเลย
ถอนอยู่ครับ อ้าว โอ้ยอ่อนแน่เว้ยคันนี่บ่ผ่านหรอกเว้ย นี่นายก็ได้ตักเว้ย
คือขั้นนอนๆเนาะ
โอ้ยเข้าข้างอีกแล้วฟ้าวอีกแล้วนี่
โอ้สวยแท้ใส่สวยแท้ครับ
ก็เรียนหลังเป็นวะ
โอ้ยอ่อน
ได้หรอกเอาไปพอใส่
นิ่นครับใส่สวยๆ
เก็บอาการครับผม
เอาละครับมาเรื่อยๆพี่น้องเฮา
ไม่ได้คาดหวังหลายเลยผม จำมือนั่นก็พอใจ นั่นแหละบ่ถึงสองผมทางผมบ่ได้ทาง ผมยานนะตาย
ผมได้สามปัววะ
โอ้โหก็ท่านทำอยู่คุณได้ไล่แล้วเนอะ
โอ้โห
มาได้ซีซีโร่ซีโร่เจ็ด
ไม่ได้ย้อนดวงเลยสวงคำ
ว้า
มาได้ซีโร่เจ็ดซีโร่
โอ้ลงมากเลยหน่อยครับค่าเดียวหนึ่งไหม
ไม่ได้ย้อนดวง
เออซีโร่เจ็ด
โอ้ยนายเกียรติโพด เอาคนขั้นเอาขั้นหนึ่งมาไปลงจะได้เลยเป็นสปิวบ่ โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยที่ดึงลงแห้งเดี๋ยววะ
ไม่เกิดมีมั้งบนภาษา โมเมน
โอ้
พี่บันซางพี่ข้างๆพี่
ย ตามสายบ่เว้ย
โอ้ย
ทำตาทำตาสีอ่ะ
พี่บันซางพี่
อย่างเนี้ยมันก็คนตาม
มาผู้เดียวบ่
แม่น
ผู้เดียวนะ โอ้คนบ้านใจเคียงเรือมากคิดไอ้ไฟบางหันมีแต่คนต่างถิ่นเลย คนอยู่ในกลุ่มมีสองคนสามคน คนอยู่ในบ้าน มาพี่นี่คนในบ้านหลายเว้ย จังนั้นเขาก็สิบ่งอเฮาแล้วได้หน่อย
มีที่เอาอยู่ไว้ดอก
ฟิว
แท่งบ่มือ
แต่ว่าสปิวเปลี่ยนพ่อยลงกลางๆ
เมียอยู่เลนกลางนี่คืออยู่ดอก
เยอะแม่บ่อย นี้ที่ไปเด็ก
ไปที่ทุนครับ
ที่แล้วผมมาขี่แขน
นั่นแทงแทงแทงวัดเดียวแทง
แต่พอจับเบ็ดอยู่บอกปีวัดไป <laughs> จังกี่ซอยจังได้นะ
โอ้ยถอนงามๆพี่น้องเฮา
บ่ได้เป็นแต่ที่แหลกเป็นเจ้าของเหลือแต่
อืม
จากที่บ่ได้มันก็เป็นเบอร์เบอร์เนาะ
เสละแทงคือบอกกินละแทง
กินอยู่ วัดมาถือก็
ไปบ่ถึงเนาะโอ้ย
การวิตามิน
โหดจังว่าบ่กิน
มองก็กินอยู่มันเอาบ่ถึง โว้แล่นตามเบ็ดจานต้นได้ไหม โอ้ จานดู
เฮ็ดให้เบิ่งได้เฮ็ดให้เบิ่งได้
เอามันก็มาขึ้น ปั๊บ ปั๊บ ว้า โอ้ยบ่แม่นเว้ยสวิงหนักแกงเว้ย บ่ผ่านแน่ แขนจนร่อยเว้ย
อันมาแกงคือเขาบ่คือจังได
บ่แล้วแขนคนที่มันลอยสวิงมันหนัก โอ้เต็มปากเต็มคำพี่น้องเฮา โอ้โหครับ ใส่ปลาเลี้ยงปลาปอยครับ
อย่างบ่ตีนี่
ยอมปวดแขนดีกว่า
ยอมปวดแขนดีกว่า
ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
โอ้เดี๋ยวปลาดุก
ครับผม นี่ก็หาโมง หาโมงแรงนะครับเนาะ ได้เวลา กลับบ้านกัน นะครับ
ยกไปยกไปของเจ้าของเด้อ
เดี๋ยวดิพาเบิ่งผลงานนะครับ
มา
ครับดูผลงานครับ ใช่ล่ะ โอ้ใช่ล่ะ ใช่ล่ะปลา โอ้ ครับผมด้านยาวโพดเห็นมั้ยเนาะพี่น้องเฮา นี่ละเบิดมือ นะครับ ได้ซ้ำนี่ละ เมื่อไรเมื่อแล้วถือตัวละเกือบเก้าบาทดีเลย นะครับ กันละร้อยนะครับนี่ เบิดมือได้ซ้ำนี่เออพี่น้องเฮา นี่ครับผม ท่านต่อไปที่จะเป็นเหยื่อนะครับคือ จานต้นนะครับ สู้นะอาจารย์
เอาไปประชาชนเลย
อ่านี่ครับ ให้เบิ้งให้พี่น้องเขาเบิ้งน้ำเน่เบิ้ง
ถือตัวละสิบบาท
โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้เบิ้งอีกสวยงามมาก นะครับถือว่าสิหลายกูมูอยู่มั่งนี่ โอ้
บ่สู่ทั้งคนดอกครับ
ได้การคู่คนครับ ขอบคุณครับผมเดี๋ยวไปเบิ้ง เบิ้งพอ
เอ้ยกูปิดหน้าก่อน
เบิ้งพอครับ เบิ้งพอ
ยกเอาเองยกเอาเอง
เบิ้งพอ
บ้านเลยเนี่ย
เออ เพิ่งพอเพิ่น
ยกเอาพี่น้องเฮาแน่ทุนเสียแล้ว
คือเพิ่น เอ
โอ้ย้เอ้ยส่วนตะกูเนี่ยมึงเอ้ยเสียดายดิ
ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ใจดับปลา
เสียดายด้วยพี่น้องฮะ
เสียดายดิพี่น้องเฮา
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับผม อ่า
เออใหม่มันแตก
แล้วนั่งฮักเด้อขอหรอก
เบิ่งเสียนเสียนเทครับ นาทีครับผมเดี๋ยวเบิ่งผลงานนะครับให้พี่น้องเขารับชมผลงานเนี่ย
เบิ่งเลยครับเบิ่งเลย
ห่างเหินมาโดน แท่งยกให้เพิ่นเบิ่งแน่
ตามแน่นอน
มานบอเบอร์ครับนี่ เอ้ย โอ
ทางใดเนี่ย
้ โอ้โหโอ้โหได้หลายกูมู โอ้เป็นแซม
แซ่บแซ่บ
สมสมคำลำลือนะครับแต่ว่าเพิ่นใส่เสื้อขาดมาเพิ่นหมาน
จริงๆอ่ะ
มื้อนี้ก็ได้กันทุกคนอยู่ ผู้เพิ่นบ่อยากให้เบิ่งก็มีอยู่เพิ่นได้หน่อยเพิ่นว่า มื้อนี้นาดินก็มีนะครับนี่มามาไกลอยู่โคกสาดพูนนะครับ
เนี่ยไปแล้วนะครับ
มามวนน้ำกันนะครับกับบ่ออุดมพันธ์ ครับผม
ครับผม
สำหรับ คลิปนี้ก็
ครับ
พ่อสำนีนะครับเนาะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่ง นะครับ ติดตามรับชมนะครับโอเคครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ